ครับสวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยิปซีสะท้านแมจิก หรือ How to ดูทะลุจิต คือป่วยครับ เป็นไข้ครับ ไม่เป็นครับโควิดไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นครับไม่รู้จะเป็นไปทำไมครับ ไม่น่าจะมีประโยชน์นะดูๆแล้ว เดือนธันวาปีที่แล้วผมก็เป็นนะ อันนั้นน่าจะแพ้วัคซีน ไม่ใช่ปีที่แล้วดิปีนู้นอีก ปล่อยให้มันมาเล่นแล้วมันจะได้ใจเพราะนั้นไล่มันไปซะโรคภัยไข้เจ็บอะ กรวดน้ำแผ่เมตตาให้มันไป แต่คนเรา ป่วยมันก็ป่วยนะ โชคดีของผมคือผมไม่ป่วยบ่อยตั้งเป็นไข้เป็นหวัดเนี่ย บางทีเป็นสิบสิบปีไม่เป็นเลยนะ นี่เว้นระยะมาปี2 ปี สาเหตุก็รู้อยู่ครับอากาศมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับวันนี้ผมจะมาดู สถานการณ์ของคนเกิดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ ที่ 12 ถึง 18 นะครับจะเป็นยังไงมาดูกันครับ 10 ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แววดีออกมาแล้วครับ1 เหรียญนะครับ1คือการเริ่มต้น1เหรียญคือเริ่มต้นธุรกิจก็ได้นะครับเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะครับ เริ่มเป็นหนี้เป็นสินใหม่ก็ได้ครับเพราะมันมีไพ่แจ็ค เหรียญ หรือเป็นฤดูการทวงหนี้ก็ไม่รู้อ่ะ กูปล่อยให้โควิดเล่นพวกมึงมานานละถึงเวลาที่กูจะทวงหนี้แหละโอ้ยผม 2-3 แสนซับอ่ะ <laughs> นี่นะไม่ใช่ซับตะไคร้อ่ะ <laughs> นี่ เนี่ยดู โรคภัยไข้เจ็บจู่โจมโดยไม่ทันตั้งตัว อย่าลีลาจะทำอะไรอย่าลีลาอย่าไปแผนเยอะแผนเดียวแล้วทำไปเลยครับ ก็สเตนเข้มแข็งอยู่8 เหรียญ2 เหรียญ 10 ถ้วย ถ้าไม่มี Hanged Man ตัวเดียวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีนะ ดูจากภาพอะเราจะรู้สึกเลยว่ามันรู้สึกดีนะ <laughs> แต่ Hanged Man ขึ้นมาเนี่ย ตำแหน่งที่เท่าไหร่ตำแหน่งที่3นะครับ ตำแหน่งที่3อ่ะสถานการณ์ก็ดูได้ว่าเป็นญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่เราป่วยเปล่า ป่วยแบบหนักเปล่า มีโอกาสนะครับหรือไม่ป่วย หรือว่าไม่เคยตรวจไม่เคยดูอะไรก็ ถ้าแฮงแมนมันมาป่วยทีเดียวมันก็สุดอะครับ หนึ่งเหรียญมันลาบลอยมันลาบลอยไม่ได้แล้วครับ มันมีสถาบันการเงินเงินกู้มาอยู่ข้างๆเรื่องการงานก่อน6ไม้เท้า2ไม้เท้าการงานก็ยังไปได้เรื่อยๆนะครับ มีคู่หูมีที่ปรึกษาครับทำคนเดียวไม่ค่อยดีครับคนเกิดวันจันทร์นะครับเพราะว่าจะเชื่องช้าโลเลเนี่ยครับโลเลตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเด็ดขาดรักพี่แต่ได้น้องไอ้นั่นก็ดีไอ้นี่ก็เจ๋ง โอ้อีนั่นก็แจ๋วอะไรเงี้ยอย่าไปคิดเยอะครับ ทุกนาทีชีวิตเปลี่ยนได้ครับ ถูกตามทวงหนี้ก็ได้นะครับ พอขึ้นแฮงแมนเนี่ย ผมว่าคนวันจันทร์ที่ผมดู หมุนเงินระดับ10ล้านถึง100ล้านเนี่ย100,000ถึง10ล้านเนี่ย เต็มที่ก็ไม่เกิน20ล้าน30ล้านหรอก หมุนเรื่องหนี้มากกว่า ครับ ในชีวิตผมไม่เคยเป็นหนี้เป็นแสนๆก็มาเป็น เพราะอะไรอ่ะ เราไม่โทษครับเราไม่โทษสถานการณ์เราโทษไม่ได้เพราะว่าสถานการณ์เป็นสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้บางครั้ง เราก็ต้องโทษที่ตัวเรานะครับตัวเราทำผิดอะไรเปล่าเราไม่ได้ทำผิด แล้วทำไมไม่จ่ายเขาก็ไม่มีตังค์อ่ะก็กูไม่มีทำงานทำ พักหลังๆนี่ก็โทรมาทวงกันบ่อยนะผมว่ามันเป็นปัญหาของน้องแล้วล่ะไม่ใช่ปัญหาพี่แล้วล่ะ ปัญหาของหนูยังไงอ่ะอ้าวก็จ้างน้องมาแก้ปัญหาไม่ใช่เหรอ บริษัททุกบริษัทนะครับที่ชมมันอยู่เนี่ยผมบอกเลยครับบริษัททุกบริษัทอ่ะ หรือเจ้าของบริษัทเจ้านายหัวหน้าอะไรเนี่ยเขาไม่ได้เก่งอะไรเก่งกาจเลิศเลอเลิศหรูอะไรหรอกครับ ผมเจอมาเยอะแล้วครับ ผมก็ถามจริงๆ ถ้าเอาจริงๆอ่ะว่าถ้ามันได้มันไม่ยากอ่ะพี่มาทำผมกับผมไหมล่ะ พี่ทำมาเท่าไหร่20 กว่าปีอ่ะพี่มาเริ่มใหม่ตอนนี้กับผมไหมล่ะเริ่มหนึ่งเอาไหมล่ะ บางทีธุรกิจหรืองานบางอย่างมันอยู่ที่ว่าใครเจอก่อนเจอที่หลังถูกไหมครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้นะครับ <coughs> เราเก่งกว่าเจ้าของบริษัทอีกไม่งั้นเขาไม่จ้างเราหรอก เจ้าของบริษัท เขาทำเองไม่ได้หรอกครับถึงเขาแค่มีเงิน แต่เขาไม่สามารถทำคนเดียวได้อยู่แล้วเขาต้องมีฝ่ายนู้นฝ่ายนี้มาช่วยเขาทำงานนะครับโดยเฉพาะฝ่ายขายอ่ะ ผมไม่เคยชอบในการขายของเลยคำว่าเซลแมนเนี่ยผมไม่เคยชอบเลย ไม่ <laughs> เคยชอบจริงๆแต่ชีวิตอ่ะถ้ากระชิดกันจริงๆอ่ะ มันก็ขายอันนี้ผมก็ขายความคิดขายวิธีคิดขายแนวทางขายความเชื่อเนี่ยก็คือว่าขาย พวกทัศนคติด้านบวกอะพวก บำบัดพวก motivate อะไรพวกนี้เขาจะใช้คำพวกนี้ให้เป็นด้านบวก ซึ่งจริงมันก็เป็นด้านบวกมันก็เป็นตามที่เราคิดนั่นแหละถ้าเราไม่วิตกกังวลกับมันอะอะไรเกิดก็ให้มันเกิดมา มึงเกิดแต่แล้วมึงก็ให้กูถูกหวยแล้วกันประมาณแบบนี้ เพราะหนึ่งเหรียญมันลาภลอยลาภลอยมันก็ไม่ใช่การถูกหวยเพราะว่าอะไร เหรียญเนี่ยนี่แจ็คเหรียญหมุนเงิน8เหรียญนี่เริ่มสร้างตัวไอ้2เหรียญนี่ก็หมุนนะนี่หมุนหลักหน่วยถึงหลักหมื่นไปปลายนะเนี่ย ก็ตอนนี้ จะลงทุนลงแรงทำอะไรลงไปครับคุณเกิดวันจันทร์ ก็ ผมดูแล้วมันน่าจะปล่อยให้พายุ อันร้ายกาจพวกนี้มันจบไปก่อนให้มันผ่านไปก่อน ไม่งั้นคุณทำไปอ่ะใช่ชีวิตต้องสู้อ่ะ ผมถามหน่อยอ่ะคุณสู้กับอะไรคุณรู้จักคู่ต่อสู้ไหมคุณรู้จักกับ คู่ต่อสู้คุณหน้าตาเป็นไงหรือเปล่า ถ้าคำว่าชีวิตต้องสู้คุณต้องสู้คุณก็ต้องเหนื่อยถูกไหมล่ะเหนื่อยแล้วคุณต้องการเอาชนะไหมอ่ะแล้วคุณไม่รู้จักหน้าตาของคู่ต่อสู้คุณแล้วคุณจะชนะเขาได้ไหมอ่ะ ถึงรู้แล้วคุณก็ชนะเขายังไงอ่ะ คำแต่ละคำอ่ะมันสร้างคนให้ตายห่าได้ <laughs> มันก็สร้างคนให้บ้าพลังไฟลุกท่วมหัวก็ได้นะครับ ผมไม่เคยบอกว่าชีวิตผมต้องสู้ผมไม่บอกกูสู้เว้ยกูสู้ผมไม่สู้ครับผมไม่ใช่นักกีฬาไม่ใช่นักแข่งนักบอลนักอะไรทั้งนั้นนะ ข้างในผมรู้ว่าผมจะทำอะไรผมไม่สู้แต่ผมเรียนรู้ที่จะเอาชนะมัน ผมไม่สู้แต่กูไม่ยอมแพ้ยังไงก็ได้ <laughs> กูไม่สู้ มันเหนื่อยครับบางทีอ่ะเขาเรียกว่าจังหวะจังหวะของชีวิตเนี่ยอย่างเนี้ยขึ้น Hanged Man ขึ้น Strength เนี่ย ยังไงคุณก็เหนื่อย คุณค่าที่คุณทำลงไปไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างหรือเป็น คนขายอิสระจะขายทางไหนก็แล้วแต่แหละมันจะไม่เห็นหรอกคุณค่าตอนสิ่งที่ดีคุณนำเสนอเนี่ยเพราะว่าไพ่ Hanged มันอยู่ไพ่ Strength มันคือการบักบั่นนะครับสองเหรียญคือบุญมันเป็น infinity เห็นไหมครับ infinity บนหัวเจ๊นี่ก็มีเนี่ย เพราะเงินนะมันตึงมันมีพอดีพอใช้แบบอาทิตย์ชนอาทิตย์เดือนชนเดือนหรือว่า วันต่อวันนะมันก็มีหมดนะครับ ผมจะท่องกับผมมาตลอดเวลาผมมืดมนตีบตันอะไรเนี่ย ผมมองคนที่เขามีรายได้มีหน้าที่การงานมีอะไรที่ดีๆผมไม่ได้เคยใจฉาหรืออะไรนะแต่ผมจะบอกกับตัวเองว่า คุณภาพชีวิตกูต้องดีกว่านี้ อันนี้แม่งไม่ใช่แล้วล่ะคุณภาพชีวิตกูต้องดีกว่านี้ กูอายุเท่านี้แล้ว ใช้ครับเอาไปใช้ได้เลยครับบอกตัวเองเลยครับถ้าคุณลำบากลำบนคุณเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานและได้ค่าแรงเป็นแค่เศษตังค์ของเขาอ่ะ คุณไม่ใช่ขี้ข้านะครับ เรียกใหม่เรียกว่าเป็นตัวประกอบให้เขารวย เจ้าของธุรกิจอ่ะเขาจ้างคนสัก200คนน่ะเขาขอรายได้จาก 10% จาก200คนก็เป็นเท่าไหร่แล้วครับ <coughs> คุณทำไปเลยเขาจ้างมาทำอ่ะผมจ้างคุณมาทำอ่ะผมขอคุณเดือนละ 10% จากสิ่งที่คุณทำได้ 10% 10% พนักงานยิ่งเยอะเขาก็ยิ่งได้เยอะถูกไหมครับ ไพ่แฮงแมนบางทีมันก็คือการหักดิบอะไรบางอย่างรู้ว่าเกิดอะไรแล้วก็ ปล่อยมันเกิดหรือไม่ก็ เป็นพวกมันไปเลยครับอย่างผมป่วยอ่ะ <laughs> มันสกัดดาวรุ่งไม่ให้ผมไปทำนู่นทำนี่อะไรป่วย ก็ป่วยกูก็จะทำมาไหมอ่ะอยากเป็นก็เป็นไป ทุกคนเกิดมาก็ต้องเจ็บป่วยใช่ไหมจะตายไหมไม่ตายไม่รู้จะรีบตายไปไหนมันได้ตายแน่ๆอ่ะนะครับไพ่เหรียญคือการเงินยังดีอยู่ แต่ว่าถ้าคุณคิดจะ ลงทุนค้าขายหรือลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะ Import Export งานนำเข้าส่งออกใช้ได้นะครับเนี่ยถือลูกโลกเนี่ยไม่ไกลเอเชียอยู่ย่านญี่ปุ่นเกาหลีนี่แหละไม่ไกลมากนะครับแล้วก็ไอ้แจ็คเหรียญเนี่ยคือการกู้ยืมแบบคุณกู้ยืมเพื่อทำธุรกิจทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์มันต้องไปกับธุรกิจหมดนะ ไม่ใช่คุณเลี้ยวไปซื้อโทรศัพท์มือถือไอ้รุ่นนี้ไปกูต้องการมึงมัน พันกันยุ่งนะครับนี่ท่วมหัวครับ เพราะนั้น อย่างคุณจะกู้มาเปิดร้านนะคุณมีทำเลแล้วคุณมีร้านคุณมีอุปกรณ์ตอนนี้คุณขาดวัตถุดิบที่คุณต้องทำคุณต้องจ้างลูกจ้างคุณต้อง หลายๆอย่าง ทำหมดไปกับเรื่องการดำเนินการในการที่คุณกู้อ่ะเดี๋ยวเงินมันจะหมุนคืนมันเองนะครับแต่ถ้าคุณเอาไปใช้มั่วซั่วเซาหลินน่ะรับรองได้แม่งพันเงินยุ่งพันขาแข้งคุณหกล้มหน้าแหกปากแตกทำมากินไม่ได้ เพราะขายหน้าตา นี่คือการเงินนะครับ ความรักอ่ะความรักมี10ถ้วยถือว่าพออยู่แล้ว10ถ้วยเนี่ยที่ว่าอยู่ด้วยกัน มีลูกมีหลานเนี่ย10ถ้วยเห็นปะครับเขาจะโยโหฮิวเนี่ยมีลูก2คน10ถ้วยผมว่าไม่ใช่รักแท้หรอกครับผมว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมมากกว่า มันตีกันหัวล้างครั้งแตกมันก็ไม่เลิกถ้าตัดใจจะเลิกก็เลิกไปอย่าได้ลีลาอย่าได้ยึกยักนะครับ แผลสดอะรักษาด้วยการสาดทิงเจอเข้าไปสาดน้ำยาฆ่าเชื้อเข้าไป จิ้มมันเข้าไป มันเจ็บแค่ช่วงเดียวแล้วมันก็จะไม่เจ็บแต่ถ้าคุณเป็นปล่อยให้มันเป็นแผลเรื้อรังอ่ะ คุณก็ต้องคอยทะนุถนอมกลัวมันจะกลัดหนองกลัวมันจะเป็นแผลติดเชื้ออะไรไม่ต้องครับใส่ยาแรงไปเลย แฮงแมนเนี่ย ตอนนี้ให้ยอมสูญเสียอะไรก่อนสมมุติ ผมเคยยกตัวอย่างเยอะนะแกล้งทำตังหายเงี้ยบางคนเอาของรักอย่างมุติมีแหวนเนี่ย มีแหวนที่คุณใส่มืออยู่ตลอดเนี่ย คุณเอาแหวนไปจำนำเนี่ยทุกครั้งที่คุณจับนิ้วแล้วมันไม่เจอแหวนคุณเนี่ยจิตคุณจะตกแล้วคุณจะแบบใจหายใจแป้วนั่นแหละครับแบบนั้นแหละครับคือการเขาเรียกว่าเรียกว่าการ สู้กับไพ่ Hanged Man หรือว่าแก้เคล็ดของไพ่ Hanged Man แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่เจออย่างอื่นนะมันก็ไม่แน่ครับเพราะว่า Hanged Man มันครอบคลุมเยอะนะครับครอบคลุมเยอะไปจนนู่นนะติดคุกติดตารางก็มีใบเดียวนี่แหละไพ่ยิปซี แต่คงไม่ถึงขนาดนั้นดูแล้วไม่ใช่นะครับภาพรวมๆอ่ะมันยังพอถูไถไปได้นะครับ ขอคุณแค่กล้าสู้ความจริงยอมรับความจริงครับมันจะจบง่ายครับเชื่อผมอย่าได้โกหกหรือหาทางหลีกเลี่ยงบ่ายเบี่ยงไปเหอะมันไม่จบครับแล้วมันเหนื่อยมันจะเหนื่อยเรานะครับ ชีวิตเกิดมาครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นคนคนนี้แล้วอ่ะ เราทำไมจะต้องทำอะไรที่ถูกคนอื่นบังคับตลอดเวลาครับถูกไหม คุณสร้างเนื้อสร้างตัวเองก็ได้นะครับเงินไม่มีก็มีสถาบันการเงินมีญาติพี่น้องมีครอบครัวคุณเคยยืมเขาเปล่าเคยคุยกับเขาไหม ผมเชื่อว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่คิดว่าตอนนี้ทุกคนน่ะการเงินคือเรื่องใหญ่ ถูกครับเพราะมันเป็นสมัยของทุนนิยมเต็มๆครับตอนนี้ใครมีเงินมากกว่าคนคนนั้นก็สามารถ ลากคนที่ด้อยกว่าให้มาเป็นลูกจ้างให้มาเป็น คนช่วยเหลือโดยที่เขาออกเงินแต่ไม่ต้องออกแรง ออกแรงแต่ไม่ได้ออกเงินออกแรงแต่ไม่ได้เงินแต่ได้ค่าแรงไม่คุ้มกับที่เหนื่อยไปถ้าคุณยังทนทำอยู่ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะถ้าทนทำ แต่ในความรู้สึกผมไม่ทนถ้ามันอึดอัด มันเจ็บปวดต่อให้แม่งต้องตกงานโดยไม่ต้องหางานผมก็ไม่อยู่ เพราะผมชัดเจนนะครับปฏิบัติธรรมเนี่ยผมปฏิบัติธรรมไม่ใช่โอ้อวดว่าผมเก่งหรือฉลาดหรือต้องการจะบรรลุอะไรหรอก ผมเป็นคนใจร้อนนะครับผมเป็นคนปากไวแล้วผมเป็นคนที่ จริงจังนะครับ ถ้าผมแค้นใครนะไม่จบประมาณแบบนี้ ธรรมะมันช่วยได้ครับผมไปเรียนเพื่อช่วยได้ธรรมะก็มีหลายสถานที่นะครับแล้วแต่บุคคลมันไม่เหมือนกันอย่างผมเจอสถานที่อย่างนี้เป็นธรรมะ โอเคแม่งใช่แล้วนี้ คือง่ายๆครับไม่มองผู้ใดถูกผู้ใดผิด ง่ายๆครับ เขามาทวงหนี้เขาก็มีหน้าที่ของเขาครับทวงได้ครับน้องแต่ถ้าน้องด่าพี่ถีบทะลุโทรศัพท์นะครับน้อง <laughs> มันก็ขำมันก็หัวเราะ นี่พี่เป็นหนี้อยู่นะ แล้วใครเกิดมาเป็นหนี้เธอก็เป็นหนี้เธอก็เป็นหนี้ตั้ง 4-5 บาท ผมก็มั่วไปมันสึกถูกอีกสึกฟกถูกอีก เฮ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะไอ้น้องโลกนี้ไม่เป็นคนอาชญะหรอกเป็นคนมั่วเก่งและฟุกถูกพี่อะมั่วเก่ง <laughs> น้องทวงก็ทวงไปแต่ถ้าน้องด่าไม่ได้ครับน้องด่าไม่ได้เพราะคนบางคนชีวิตเขาย่ำแย่อยู่แล้วเขาจะเจอทวงเจอกดดันเจอบีบคั้นนะเขาก็ไม่ไหวนะ เราติดกรรมโดยไม่รู้ตัวนะอาชีพพวกเนี้ย จริงเขาว่าจริง ออกกันเพราะไอ้เนี้ยพนักงานเซเว่นอะไรอุ้ยเผลอพูดไปแล้วร้าน71เนี่ย ลาออกเพราะว่าอยากทำอะไรตามใจตัวเองแล้วก็ไม่ขัดใจพ่อแม่ให้พ่อแม่มีความสุข ทำอะไรก็ได้ จะเป็นแรดเป็นกระสู้อะไรครับเป็นไปเถอะ จะทำความเดือดร้อนให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวหรือพ่อแม่แค่นั้นเองครับ เกิดมาหนึ่งคนหนึ่งครั้งคนละครั้งเดียวนะครับที่เป็นคนคนนี้สมมุติว่ามันเกิดใหม่ได้มันอาจคุณอาจจะเกิดเป็น ยุงเป็นแมลงวันเป็นจิ้งจกกับตุ๊กแกอะไรก็ได้นะแต่ว่า เที่ยวเนี้ยลูกบ้าเที่ยวล่าสุดแล้วมันต้องใส่แล้วมันต้องลุยแล้วครับ อ่ะโดยรวมๆนะครับความรักอ่ะ มันสุ่มเสี่ยงที่จะแบบหักกันกระทันหันนะครับอาจจะมีภาระเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละ คิดในใจหรือคิดนอกใจไม่รู้ว่ามันคิดแน่ๆแฮงแมนเนี่ยอันตรายนะครับอันตรายอย่าไปล้อเล่นเขา อ่ะนะครับโดยภาพรวมมาถือว่าดีนะครับการเงินยังพอไปได้อยู่การงานนะครับถ้าจะริเริ่มทำอะไรนะครับก็ ไอ้ตัวนี้เลยผมบอกเลยตัวเนี้ย อาชีพของหนึ่งเหรียญเนี่ยคือขายของเครื่องประดับเลยดีกว่าเครื่องประดับสวยๆวับแวมอะไรอย่างเงี้ยเลยจิวเวลรี่เนี่ยตรงเป๊ะกันนี้นะครับถ้าไม่ใช่นะครับเนี่ยเกี่ยวกับสถาบันการเงินเกี่ยวกับเงินกู้อันนี้เกี่ยวกับการนำเข้าการส่งออกเป็นที่ปรึกษาเป็นเลขานุการเป็นผู้ช่วยเป็นอะไรเงี้ยได้หมดนี่ข้าราชการแฮงแมนนี่ก็มีอาชีพที่คนปกติโดยทั่วไปส่วนใหญ่เขาไม่ทำกันนะ ชีพอะไรวะเก็บขยะไงสายลับไงสูดซ่วม <laughs> โอ้ยแต่ละอาชีพ เก็บของเก่าขายไง พวกพนักงานกทมเงี้ย พวกทำงานที่ต้องเปิดเผยตัวตนไม่ได้พวกทำงานที่คนส่วนน้อยทำอะครับ นั่นแหละครับแฮงแมนมันเป็นคนพวกนี้ก็ ขอให้มันเป็นดี <laughs> เรื่องของอาชีพไปแล้วกันอย่าเป็นเรื่องอื่นแต่ก็อย่าได้ ประมาทนะครับอย่าได้ประมาทนะครับ ความประมาทเป็นหนทางของความประมาทนั่นแหละครับ <laughs> ถ้าคุณไม่ออกจากวงวนเก่าๆนะถ้าคุณไม่ใช้ยาแรงกับชีวิตคุณนะชีวิตคุณก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย คุณมีความสุขอะไม่มีความสุขหรอกอย่ามาโกหก สุขกายสุขใจไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนเลยนะครับคุณมีเงินน้อย แต่คุณมีความสุขได้ด้วยกินมาม่าถุงเดียวกับแฟนสองคนเนี่ย ผมเจอมาเยอะครับ สุขกายแล้วบอกเงินไปไหนหมดอ่ะ ก็ส่งให้พ่อให้แม่แม่เลี้ยงลูกพ่อเลี้ยงหลานอะไรแบบนี้ แล้วเรายังมีความสุขอยู่ดีไหม มีนะพี่หรือก็กับพี่กับแฟนก็ นั่นคือเขามีมุมมองที่เขาเรียกว่าเป็นอะ มุมมองที่ใช้วิธีคิดเป็นนะครับ นั่นคือเขามีเป้าหมายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมย้ำบ่อยครับทุกคนเกิดมาต้องมีเป้าหมายครับถ้ามีเป้าหมายคุณใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อยเฉยชา มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ อย่างเงี้ยผม พูดตรงว่าตอนนี้ผมหูผมวิ่งวิ่งมากเลยเนี่ย หน้ามืดจะตาลายอย่างเงี้ย ผมก็สู้กับแฮงแมนอยู่เหมือนกัน แฮงแมนเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะนะครับมีปัญหามีอะไรสอบถามก็สอบถามกันมาได้ในช่องแสดงความเห็นนะครับ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ช่องมันเติบโตไปกว่านี้ ผม บอกกับตัวเองแล้วว่าผมจะเดินอาชีพนี้ให้ไปถึงที่สุดจะช่วยเหลือคนให้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีให้คนรู้จักมากที่สุดมันจะได้ช่วยเหลือคนมากที่สุดนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่การติดตามรับชมมาถึงนาทีนี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ